ทำไมต้องตั้งชื่อว่าหมู่บ้านไร้แผ่นดิน ไม่มีแผ่นดินแล้วเขาจะอยู่กันยังไง ทริปนี้เราจะไปเที่ยวล่องเรือชมเหยี่ยวแดง และหาคำตอบที่หมู่บ้านไร้แผ่นดิน จังหวัดจันทบุรีกันครับ วัดมังกรบุปผาราม ตั้งอยู่ที่ตำบลพลิ้ว อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี มีชื่อเรียกในภาษาจีนว่าวัดเล่งฮั่วยี่ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นพุทธมหายานฝ่ายจีนนิกายนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับพระอาจารย์จีน วังสสมาธิวัฒน์หรือศกเหง ปฐมเจ้าคณะใหญ่จีนนิกาย เจ้าอาวาสวัดมังกรกมลาวาสเล่งเน่งยี่ที่กรุงเทพ และวัดจีนประชาสโมสร เล่งฮกยี่ จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งวัดนี้นะครับถือว่าเป็นสาขาของวัดมังกรกมลาวาสเล่งเน่ยยี่ที่กรุงเทพ วัดเล่งเน่ยยี่เป็นตำแหน่งของหัวมังกร ส่วนวัดมังกรบุปผารามเล่งฮั่วยี่แห่งนี้คือตำแหน่งหางมังกรนั่นเองครับ ความสวยงามของวัดนี้คือสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างพุทธศิลป์แบบไทยและจีน เราอยู่ที่อำเภอขลุงนะครับ จังหวัดจันทบุรี เดี๋ยวเราจะไปดูเหยี่ยวกันนะ มาที่ป่าโกงกาง เดี๋ยวใส่ชูชีพก่อน เป็นไงพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เออ ดีดีดี ชุมชนปากน้ำเวฬุหรือเรียกอีกชื่อว่าหมู่บ้านไร้แผ่นดิน เป็นชุมชนที่มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานกว่าร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ซึ่งกลุ่มคนกลุ่มแรกที่มาตั้งรกรากอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ คือชาวจีนที่อพยพมาเพื่อค้าขายในประเทศไทย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบ นะครับ เมื่อผ่านมายังจันทบุรีก็ได้นำเรือมาหลบพายุฝนที่ปากน้ำเวฬุ จนมีความคิดที่จะอพยพตั้งถิ่นฐานบริเวณนี้นะครับ ส่งผลให้เกิดการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมของไทยและของจีนเกิดขึ้น ซึ่งการจะมายังหมู่บ้านต้องนั่งเรือมาเท่านั้นนะครับ เราลงมาจากเรือแล้วนะฮะ กำลังเดินไปที่ทะเลดาวโฮมสเตย์ นี่เรือลำที่เรามา เขาทำแต่งใหม่แล้วนะ ผมเคยมาเมื่อก่อน มุมทะเลจันทร์โฮมสเตย์ฮะ แต่งสวยดีนะ ก็ห้องพักก็จะส่วนใหญ่ก็จะนอนรวมกันนะฮะ นี่ฮะ ทะเลดาวโฮมสเตย์นะ มีห้องพักอยู่ด้านหลังนะฮะ ด้านหน้าตรงนี้ เข้ามาจากท่าเรือ ตรงนี้ทานทานอาหารอยู่นะ เนี่ยห้องพัก เข้าไปก็จะเป็นห้องน้ำ เนี่ยห้องพักโซนห้องพักทะเลดาว ชั้นบนชั้นล่าง ก็จะมีรูปนะฮะ ให้ดู เนี่ย ใครมาเที่ยวบ้าง การพัฒนาการตั้งถิ่นฐานชุมชนสามารถแบ่งออกได้เป็นสามยุคด้วยกันนะครับ ยุคแรกนะครับ บ้านโรงไม้ อันเป็นชื่อเดิมของชุมชน อันเนื่องมาจากมีป่าโกงกางขึ้นอยู่มากเลยนะครับ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ รัฐบาลเปิดสัมปทานให้มีการตัดไม้โกงกางในพื้นที่ลุ่มน้ำเวฬุ ชาวบ้านก็จะตัดไม้นำมากองไว้ในพื้นที่นะครับ เพื่อรอการเข้าเตาเผาถ่าน และชุมชนก็มีบทบาทเป็นโรงพักไม้ที่จะรอส่งไปขายยังต่างพื้นที่นะครับ จนเป็นที่มาของชื่อโรงไม้ ยุคที่สอง การทำประมงพื้นบ้าน โดยเมื่อหมดระยะสัมปทาน ผู้คนที่เคยทำกินบริเวณนี้รวมถึงชาวจีนที่ทำมาค้าขายติดต่อกันที่กรุงเทพ และเคยมาหลบมรสุมที่นี่นะครับ จึงได้จับจองพื้นที่เพื่อตั้งรกรากและประกอบอาชีพชาวประมงในพื้นที่ เพราะบริเวณแห่งนี้นะครับมีความอุดมสมบูรณ์ทางทะเล มีสัตว์น้ำมากมาย ซึ่งในยุคนี้นะครับได้เปลี่ยนชื่อจากบ้านโรงไม้มาเป็นบ้านปากน้ำเวฬุที่เป็นชื่อที่รู้จักและแพร่หลายไปยังคนภายนอกชุมชน แต่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่นี่มาอย่างยาวนาน ก็ยังคงเรียกชื่อชุมชนแห่งนี้ว่าบ้านโรงไม้ต่อมานะครับได้เปลี่ยนจากบ้านโรงไม้เป็นหมู่บ้านไร้แผ่นดิน โดยคำว่าไร้แผ่นดิน เพื่อให้สอดคล้องกับลักษณะการอยู่อาศัยของชุมชนที่อยู่ในเขตลุ่มน้ำและเพื่อชักชวนให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวด้วยนะครับ จนเข้าสู่ยุคในการทำโฮมสเตย์ปรับเปลี่ยนเป็นแหล่งท่องเที่ยวในยุคที่สาม ทำให้ชาวบ้านทุกครัวเรือน เริ่มมีรายได้จากการทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวและโฮมสเตย์จนถึงปัจจุบันครับ
เราอยู่กันที่หมู่บ้านไร้แผ่นดินค่ะ เดี๋ยวตามมาดูกันค่ะ
นะฮะ แต่เดินตรงไปนะฮะ นี่เป็นหมู่บ้านไร้แผ่นดินหมดเลยฮะ ไม่มีแผ่นดินเขาอยู่บนน้ำกันนะ ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมเหมือนกันนะ เป็นไง ชอบไหม
ชอบค่ะ
เดินมาตรงนี้นะ มุมทะเลจันทร์ โฮมสเตย์ เนี่ยป่ากงกลางนี่ครับ ก็จะเป็นชุมชนนะฮะ บนน้ำมีสองฝั่งเลยฮะ มีร้านค้า เราอยู่กันที่หมู่บ้านไร้แผ่นดินนะครับ จังหวัดจันทบุรี เตรียมนั่งแพนะครับ ไป ชมเหยี่ยวกันนะฮะ หลังจากกินมาอิ่ม อิ่มไหม
อิ่มค่ะ
<laughs> เตรียมพร้อมมาแล้วนะ อ้าว เราออกมาจาก ทะเลดาวนะครับ บ้านทะเลดาวโฮมสเตย์แล้ว ตรงนี้ก็มีโฮมสเตย์อยู่เยอะนะ ก็เริ่มมี นกอีกานกเหยี่ยวบินมาแล้วนะ
เห็นเหยี่ยวไหมคะด้านหลังเต็มเลยค่ะ
โอ้โหดูเต็มไปหมดเลยนะฮะ
เหยี่ยวเยอะมากเลยค่ะ
โอเคครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามครับ
เยอะมากเลย เหี่ยวด้วยค่ะ ดีใจจังเลยได้มาเที่ยวกับโตชิบ้าเห็นเหยี่ยวเยอะแยะเลยค่ะ
อ๋อ
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
<laughs> โหดูเหยี่ยวเลยฮะ เยอะมากเลย ตัวใหญ่ๆงั้นเลยนะ จริงเอานี่กินอะไรอ่ะ
น้ำโซดารสเปียกปูนกับพะโล้ค่ะ
เปียกปูนพะโล้โอ้โห
มาแล้วอย่าลืมชิมนะ
นี่ฮะ เขาไกลๆนะเกาะช้าง เดี๋ยวซูมไปนะดูนนี่ฮะ เกาะช้างไกลๆฮะ เปียกปูนเปียกปูน อร่อยดีนะ ใบเตย นมมะพร้าว มะพร้าวสับปะรดเลมอน นี่ครับ โซนนี้เนี่ยลงได้แล้วเนี่ยดูน้ำตื้นมาก เปียกละอ่าพายไปเลยพายไปเลย ทางนี้ทางนี้ทางนี้อ่ะ อย่าอย่าไปไกล เดี๋ยวลึกขึ้นมันมา สมาชิกลงมาแล้วนะ <laughs> เป็นไงสนุกอยู่คนเดียว กระโบ นั่งเรือกลับแล้วนะครับ ก็เจอนกเหยี่ยวอีกแล้วอ่ะเต็มไปหมดเลยนะฮะ
เยี่ยวจังเลยค่ะ
โหวันนี้ น้ำจะท่วมจะคว่ำไหมเนี่ย เห็นเหยี่ยวไหมฮะ สวยจริงๆฮะ อ่าเริ่มเทียบท่าแล้วนะฮะ เดี๋ยวเขาผูกกันก่อน ทยอย ก็ดึงกันละ นั่งเรือมาประมาณสามสิบนาทีนะ ก็จะถึงละ อืม โอ้ได้ปลาเยอะ ตกปลาได้ปลาอะไรเนี่ย
ปลาเออย่างเงี้ยเรียกปลากระทะ ปลาไดลายปลากระทะตำปวด
ปลากระทะ
จ้ะ ปลากระทะ
อืม เนื้อมันไหมเนี่ย นะ
ส่วนมากก็จะต้มส้ม
อืม
อันนี้ปลากุเลา
ปลากุเลา
นี่ปลาจวด
ปลาจวด
จ้ะ นี่ปลาเห็ดโคน
อืมน่ากินทั้งนั้นเลย อีกลำหนึ่งมาแล้ว แกงตกปลาได้ปลากันบ้างไหม
ได้ครับ
โอ้ เรามาพักกินที่โรงแรม Blue Rabbit นะฮะ โรงแรม Blue Rabbit นะฮะจันทบุรี เข้ามาก็ ห้องน้ำแยกนะ นี่เป็น shower ห้องก็แบบ ตกแต่งดีนะ สวยง่ายๆ เห็นวิวภูเขาด้วย ปิดท้ายวันนี้ด้วยการกินอาหารท้องถิ่นจันทบุรีที่ครัวกระต่ายรสชาติอร่อยหลายเมนูเลยครับ
ร้านนี้ชานนท์มากินบ่อยไหม กินบ้าง แต่ว่าไม่บ่อย
นี่ก็น่ากินนะปลา
ปลาต้มขิงนะคะ
นี่นะครับ โมชิบ้า กดติดตามแล้วไปเที่ยวด้วยกันนะครับ